สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับภูผานะครับ วันนี้ภูผานะครับผม ขออนุญาตรีวิวนะครับ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผมติดนะครับผม เอส แอล นะครับ ก็ชุดบุ้งกีเกษตรนะครับผม อ่าลูกค้านะครับผมมาดูรถนะครับ นัดมาดูก็ถือโอกาสรีวิวด้วยเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ อ่าเป็นปุ้งกีเกษตรนะครับ สามารถยกได้ที่ สี่ร้อย กิโลกรัม นะครับ สามารถยกสูงได้ถึง สามเมตรยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ อ่าตัวนี้นะผม โคตรใหม่เลยนะครับ อยากบอกปีรถปี หกห้า นะครับ รถใช้งานมา โอ้โห จะบอกว่าสภาพนางฟ้าก็ไม่ใช่ ต้องว่าสภาพใหม่ๆเลย นะครับ ชั่วโมงฮะเห็นไหมครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ชั่วโมงนะครับ นี่อันนี้ยังไม่แกะเลยนะครับ โอ้โห นานๆทีนะครับผมจะมี นะครับ อ่าลูกค้าที่เล่นนะครับผมเป็นบุ้งกีนะครับ แล้วก็งานนี้จะมีเข้ามานะครับ มือสองนะครับ เพราะว่าส่วนมากคนไม่ค่อยปล่อยกันนะครับ อ่าตัวนี้ นะครับ สามารถดาวนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับอ่าราคาเงินสดก็ขายนะครับ ขายอยู่ที่อ่าห้าแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ สามารถผ่อนได้อยู่ที่ หก ปีนะครับ งวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน รอบปีจ่าย เก้าหมื่น นะครับผมกับ สี่พัน บาทนี้ได้อุปกรณ์พิเศษนะ มีถังถ่วงด้านหลังให้ด้วย นะครับอ่า ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่สะดวกนะผมผ่อนเป็น อ่ารายปีก็มีรายเดือนนะครับ รายเดือนก็ตกเดือนละ แปดพันเก้าร้อย นะครับ โอ้โห สวยจริงคันนี้ให้สินค้าขายตัวเองไปเลยแล้วกัน ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็ดูยางแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ยางเดิมๆนะครับ ยางหลัง อ่าโอเค เดี๋ยวให้ลูกค้าลองรถแล้วก็เดี๋ยวดูกันนะครับผมว่าจะปิดการขายได้ไหมนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าก็ตกลงจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสรุปเอาเป็นมือสองนะครับ นี่ก็ถ้าใครสนใจนะผมอยากจะเข้ามาดูรถแบบนี้ก็ติดต่อภูผามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ เซลภูผานัดเข้ามาดูรถได้นะครับผมเดี๋ยวจะหารถสวยๆไว้ให้นะครับ ถ้าว่าถูกใจก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมเซลภูผาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม